เมื่อมหาสงคราม Ragnarok ทำลายโลกไปแล้ว และทำให้โลกเหลือเปลือยทวยเทพได้เลือกคุณเพื่อสร้างโลกใหม่ ใน Cloudheim เกมแอ็กชั่นและผจญภัย ที่รองรับผู้เล่น หนึ่งถึงสี่ คน ที่มีระบบ Crafting ที่สามารถรวมกับการต่อสู้แบบฟิสิกส์ได้อย่างสมบูรณ์แบบภารกิจของคุณคือการปลุกเทพเจ้าที่ถูกลืม และการช่วยเพื่อนของคุณในการอัปเกรดร้านค้าบนท้องฟ้าเพื่อนำความสงบสุขกลับมาให้ดินแดนที่แตกสลายตอนนี้ Noodle Cat Games ได้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถดาวน์โหลดเดโมไปทดลองเล่นบน Steam ได้แล้ว Cloudheim ชวนให้คุณและเพื่อนๆสร้างความอลหม่านในโลกที่สามารถทำลายได้ทุกอย่างใช้พลัง และอาวุธที่สร้างสรรค์ได้อย่างอิสระเพื่อต่อสู้กับศัตรูคุณสามารถสร้างสรรค์คอมโบสุดเจ๋งเพื่อเอาชนะศัตรูได้ตามที่คิดขึ้นอย่างเช่นการทุบเสาลงมาทับศัตรูการใช้เชือกดึงศัตรูเข้าสู่พายุหมุน หรือการยิงระเบิดใส่ฝูงศัตรูมันเป็นเกมที่ให้ความสนุกไร้ขีดจำกัด และเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ฟีเจอร์หลักของ Cloudheim มีอยู่หลายประการ ความสนุกไร้ขีดจำกัด สร้างสรรค์อาวุธและอุปกรณ์ได้อย่างอิสระคุณสามารถสร้างอาวุธระยะใกล้หรือระยะไกล หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ตามความคิดของตัวเองไม่มีขีดจำกัดใดๆ ที่จะขัดข้องความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ผจญภัยร่วมกัน เล่นกับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คนทำให้คุณสามารถร่วมกันเข้าสู่โลกที่น่าตื่นตาตื่นใจได้และแบ่งปันไอเทม ที่ได้รับจากการสำรวจและต่อสู้กับศัตรู โลกที่น่าค้นหา สำรวจเกาะต่างๆ ที่เต็มไปด้วยศัตรูและปริศนาคุณจะพบสมบัติมากมายที่ช่วยให้คุณอัปเกรดตัวเองและเพื่อนๆของคุณ สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก มีสัตว์เลี้ยงแปลกๆ ที่จะช่วยคุณในการผจญภัยอย่างเช่น Blins Gnasher และ Porcupine ที่จะเป็นพันธมิตรที่น่ารัก และเป็นอันตรายต่อศัตรู นี่เป็นเกมที่สามารถให้ความสนุกและความตื่นเต้นได้อย่างเต็มที่คุณสามารถสร้างสรรค์และต่อสู้ในโลกที่สามารถทำลายได้ทุกอย่างแต่ก็มีความสนุก และความอลหม่านที่รอคุณอยู่คุณจะเลือกเข้าไปสำรวจโลกใหม่ใน Cloudheim หรือไม่ ถ้าคุณต้องการติดตามข่าวเกม PC และคอนโซลทั้งหมดของ This is Game Thailand ก็สามารถมาได้ที่นี่คลิก เขียนโดย ยอริอะ นักผจญเกมที่ไม่จำกัดประเภทและแพลตฟอร์ม